ไม่คิดเลยนะคะว่าขนมไทยบ้านๆที่เราเติบโตมาด้วยเนี่ยจะมีโอกาสไปอยู่บนโต๊ะอาหารระดับท่านทูตสวัสดีค่ะแอนจากหลงรักขนมไทยนะคะ วันนี้นะคะแอนได้รับเกียรติเข้าร่วมประชุมกับทีมเชฟแล้วก็ทีมผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่สถาบันอาหารไทยของเชฟชุมพลแจ้งภัยเชฟมิชลิน 2 ดาวย่านทองหล่อนะคะ เพื่อเตรียมเมนูสร้างสรรค์นะคะ fine dining 5 คอร์สในโปรเจกต์ซอฟต์พาวเวอร์อาหารไทยสู่เวทีโลก ทุกจานนะคะจะต้องสะท้อนตัวตนของประเทศไทยผ่านรสชาติ วัตถุดิบและภูมิปัญญาไทย เป็นงานที่ละเอียดมาก ตั้งแต่การออกแบบรสชาติเรื่องราวไปจนถึงการนำเสนอในทุกองค์ประกอบ แล้วก็ทีมของเรานะคะได้รับมอบหมายให้ทำคอร์สขนมหวานในการปิดท้ายมื้ออาหาร ขนมไทยนะคะต้องถูกพัฒนาให้เป็น fine dining แต่ยังคงหัวใจดั้งเดิมไว้ให้ได้มากที่สุด เราเลือก 3 เมนูนะคะในการนำเสนอได้แก่ขนมหม้อแกง ซึ่งเป็นขนมที่แอนถนัดมากที่สุด สาคูต้นกวนที่ตั้งใจใช้สาคูแท้จากจังหวัดพัทลุง และไอศครีมกล้วยบวชชีนะคะ ที่ตีความใหม่ให้ทานได้ง่ายขึ้นแต่ยังคงรสชาติดั้งเดิมไว้ อยากให้ต่างชาตินะคะ ได้ชิมความอบอุ่นแบบไทยๆ ผ่าน 3 คำสุดท้ายของมื้อนี้ แอนดีใจมากๆนะคะ ที่ได้เป็นส่วนเล็กๆ ในการผลักดันขนมไทย ให้ก้าวขึ้นสู่เวทีระดับโลก พรุ่งนี้นะคะ เชฟนัด 6 โมงเช้าโดยจะพาพวกเรานะคะ ไปเลือกวัตถุดิบสดๆ กันที่ตลาดไทยกันเลยทีเดียว แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ